ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้ดังที่ท่านได้เกริ่นเอาไว้นะคะว่าเราจะมาพบกัน ด้วยเรื่องราวของ เรียนอยากจะใช้คำว่าเรื่องของอากง เป็นคำสั้นๆแต่มันจะสั่นสะเทือนสังคมไทยและไปไกลในสังคมโลก อย่างที่ดิฉันได้เรียนไว้นะคะในวันศุกร์ว่า นี่เป็นปัญหาอนาคต นี่เป็นปัญหาเชิงยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย อันว่าด้วยเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมของสังคมไทย เพราะว่ารูปธรรมของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น เป็นรูปธรรมที่น่าสนใจ เป็นรูปธรรมที่น่าสนใจมากและส่งผลสะเทือนที่ยิ่งใหญ่ อากง เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เป็นผู้ชายเชื้อสายจีน นะฮะ ที่ โดยบุคลิก ก็ ดูเหมือนคนสูงอายุความจริงอายุก็ไม่ได้มากจนเกินไป อายุเพียงหกสิบเอ็ดปี นะคะถ้ามีคลิปภาพเรื่องราวของอากงก็ มาได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเพราะความที่แกเป็นคนธรรมดาแกไม่ใช่นักการเมือง แกไม่ใช่นักวิชาการ แกไม่ใช่ผู้มี ยศถาบรรดาศักดิ์ แน่นอนปกติ เรื่องของ คนดังๆคนสำคัญ มันจะต้องเป็นข่าวที่ดังและได้รับความสนใจแต่นี่ตรงข้าม อากงเนี่ยเป็น คนธรรมดา อาโทษนะคะยังไม่ใช่ค่ะ ขอให้เป็นภาพของอากงไม่ใช่ ข่าวต่างประเทศนะคะ ถ้ามีภาพเพื่อที่ เรากันเองนะคะภาพกับคนพูดบางทีคนละเรื่องกันเลยนะฮะขอให้เป็นภาพเรื่องราว ของอากงกับการเสียชีวิตนะภาพธรรมดาแต่เมื่อกี้เป็นเป็นภาพข่าวต่างประเทศอันนั้นไม่ใช่นะฮะ ก็ อากงที่โด่งดังเนี่ยมาเมื่อกี้ที่เราพูดแล้วเนี่ยก็คือว่า เขาเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดาแล้ว มันเลยตรงกันข้ามกลายเป็นดังไปเลย เป็นคนแก่ที่ดิฉันจำได้ว่างกงกเงินเงิน นะฮะเวลาที่ไปในเรือนจำ ถ้าเห็นสภาพดิฉันเคยเข้าไปแล้วได้พบ อากงเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทักทาย นะแล้วก็ พูดฝากเนื้อฝากตัว ตอนนั้นเห็นเข้าไปแล้วมีโอกาสได้เข้าไปแบบ พบทีเดียว ห้าสิบหกสิบ คน ที่ดิฉันได้เคยบอกว่ามัน มันโก้มากนะ นะฮะที่นี่อย่างนี้ค่ะถูกต้องละเป็นภาพอากง ก็เป็นคนแก่ผมขาว นะ แล้วก็ ท่าทางงกงกเงินเงินเป็นคนดูอ่อนน้อมถ่อมตัว เข้ามาฝากเนื้อฝากตัว นะคะ แล้วก็ยังบอกอากงตอนนั้นเลยบอกอากง คุณอำพลคุณรู้หรือเปล่าคุณเนี่ยกลายเป็นคนสำคัญมากละ กลายเป็นคนสำคัญมากของประเทศ เพราะเหตุว่าเรื่องราวของคุณได้รับความสนใจมากมาย ในนี้ก็คงจะเป็นภาพที่อากงเดินทางมาจากเรือนจำพิเศษนะคะ กรุงเทพมหานคร ก็ คงมาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการ นะ นี่ก็ การตัดสิน นะฮะก็ยี่สิบปี เป็นสี่กรณีกรณีละห้าปี ตอนนั้นแกก็มาฝากเนื้อฝากตัวคือบุคลิกเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวและที่ทราบเป็นคนรักหลานมากดิฉันบอกตรงๆนะ เท่าที่ดิฉันสัมผัส อาจจะหลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่ถูกแต่ดิฉันรู้ดูว่า แก เป็นไปไม่ได้ที่แกจะ ส่ง เอส เอ็ม เอส ห้าสี่ห้าเรื่องทำไมดิฉันบอกเหตุผล เหตุผลอันหนึ่งคือ แกรู้ว่าแกเป็นมะเร็ง ถามหน่อยว่าคนเป็นมะเร็งนะ คนเป็นมะเร็งเนี่ยนี่ภาพนี้เป็นภาพใกล้ของอากงคนรู้ว่าเป็นมะเร็งถามหน่อยว่าใครอยาก เอส เอ็ม เอส ไปหาเรื่อง ที่สำคัญคือหาเรื่องใครไปหาเรื่องคุณอภิสิทธิ์ส่งไปยัง ไปยังเลขานุการของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถามหน่อยสิว่า คนที่ คนที่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอ่ะ ใครอยากทำเรื่องแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีตรรกะหน่อย นะมีตรรกะหน่อยว่าคนแก่ นะแล้วก็ อายุขนาดนี้แล้วก็ในสิ่งแวดล้อมขนาดนี้จะไปทำเรื่องใหญ่ได้อย่างไร ดูแววตาที่ดูแลหลานเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ แกฝากเนื้อฝากตัวกับฉันฉันได้บอกแกว่าเนี่ยอากงรู้เปล่าว่าคุณกลายเป็นคน ที่ประชาชนให้ความสนใจโดยเฉพาะ สื่อต่างประเทศจะให้ความสนใจมาก เพราะความเป็นคนธรรมดาธรรมดา เพราะความเป็นคนธรรมดาธรรมดา ดิฉัน อยากจะพูดถึง ปัญหาของอากง ในเชิงหลักทฤษฎีสักนิดหนึ่ง นะคะ ในเชิงหลักทฤษฎีสักนิดหนึ่งว่า ทำไมเรื่องราวของอากงเนี่ย จะเป็นเรื่องในเชิงยุทธศาสตร์อันนี้คุณอานนท์เป็น ทนาย นะคะ ดิฉัน ถือว่า เรื่องของอากงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ ที่ประชาชนธรรมดา ถูกกระทำ ในระบอบอำมาตย์ในด้านกระบวนการยุติธรรม และความล้าหลังของสังคมไทย ที่ไม่ยอมให้สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค รวมกระทั่งภราดรภาพนี่เป็นภาพที่อยู่กับหลาน นะ เกิดขึ้นในสังคมไทยในยุคปัจจุบัน นะฮะเอาละค่ะเรามาว่ากันในเชิงทฤษฎี นั่นก็คือ สังคมขณะนี้เป็นสังคมเศรษฐกิจทุนนิยม สังคมเศรษฐกิจทุนนิยมดังที่ท่านได้บอกว่าต้องการการเมืองการปกครอง ที่เป็นระบอบประชาธิปไตยและอุดมการณ์ ที่มีลักษณะเป็นเสรีนิยม คำขวัญของสังคม ที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยก็คือ คำขวัญก็คือสิทธิเสรีภาพ เสมอภาค แล้วภราดรภาพ ในทั้งหมดนี้เนี่ย เสมอภาคเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ด้อยโอกาส ดังนั้นในสังคมไทยในขณะนี้ถ้ารากหญ้า เราจะสนใจเรื่องราวของความเสมอภาคเนี่ย เป็นสำคัญมาก และความยุติธรรมมันเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าความเสมอภาคในสังคมไม่ได้เกิดขึ้น นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนด้อยโอกาสคนรากหญ้า วันศุกร์เราพูดถึง เรื่องราวของคนสามจังหวัดภาคใต้ คนสามจังหวัดภาคใต้ก็ต้องการสิทธิเสรีภาพเสมอภาคเพื่อนำไปสู่ภราดรภาพเหมือนกัน และคนในสังคมไทยขณะนี้โดยเฉพาะรากหญ้าก็ต้องการแต่คนชั้นกลางและปัญญาชน เขาไม่ได้สนใจในแง่ของความเสมอภาคเรื่องโอกาสเพราะ คนชั้นกลางมีโอกาสอยู่แล้ว แต่คนชั้นกลางจะสนใจปัญหาสิทธิเสรีภาพเป็นอย่างยิ่ง แล้วปัญหาสิทธิเสรีภาพเนี่ย ในกรณีของอากงเนี่ย นะกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองจึงเป็นประเด็นสำคัญที่คนชั้นกลางและปัญญาชนเนี่ยสนใจเป็นพิเศษ แล้วปัญหามาตราหนึ่งหนึ่งสองกับปัญหาอากง ปรากฏว่าคนที่สนใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสื้อแดงนะ คนทั่วไป เราจะพบว่ามีคนเป็นจำนวนมาก ดูเหมือนเท่าที่ดิฉันจำได้นะฮะคุณปราบดาหยุ่น ก็สนใจ คุณสุลักษณ์ศิวรักษ์ก็สนใจเราหันมาดูว่านักวิชาการทั้งหลายที่เซ็นเพื่อขอให้แก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่ใช่คนเสื้อแดง เพราะฉะนั้นในครก.เองหมายถึงคณะที่รณรงค์การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็มีจำนวนหนึ่งไม่ใช่คนเสื้อแดงไม่ใช่นปช.เพราะฉะนั้นดิฉันจึงขอเรียนว่าพี่น้องเราที่อยู่ในครก.หรือนักวิชาการจำนวนหนึ่ง อย่าไม่จำเป็นต้องตีโพยตีพายว่านปช.หรือรัฐบาล ไม่ได้สนใจ ในปัญหาหนึ่งหนึ่งสอง ที่จริงปัญหาหนึ่งหนึ่งสองนั้น มันไม่ใช่ปัญหาของคนเสื้อแดง กับรัฐบาลนะเป็นปัญหาของประเทศ เพราะฉะนั้นการที่เรามีคนจำนวนมากเนี่ยสนใจ และไม่ได้ทำให้มันเป็นปัญหาของคนเสื้อแดงเนี่ย มันดีอยู่แล้ว ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ย เข้าใจการต่อสู้สักหน่อย จะขอบใจที่ไม่ได้ทำให้มากลายเป็นเรื่องราวของนปช.กับของพรรคเพื่อไทยแต่ต้องเป็นเรื่องของประเทศชาติของประชาชนไทย ทุกสีเสื้อและโดยเฉพาะกลุ่มอนุรักษ์นิยมเพราะฉะนั้นคอปถึงได้นำเสนอดังนั้นพูดนี่เตือนนักวิชาการและนักเคลื่อนไหวบางคน อย่าโวยวายไปเลยไม่มีปัญหาอะไรหรอก นะคะทำให้มันเป็นเรื่องของทั้งประเทศ ดีกว่า ทีนี้กลับมาเรื่องของอากง ผลพวงจากการที่คนเนี่ยถูกกระทำ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะเป็นคนธรรมดาดังที่ดิฉันได้บอก มันจึงมันลากมาพ่วงกับกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ไม่ใช่แต่เฉพาะเนื้อหาของหนึ่งหนึ่งสอง แต่มันหมายถึงการปฏิบัติการใช้มาตรานี้ นะฮะและรวมทั้งกระบวนการตั้งข้อหาการพิสูจน์ความผิด แทนที่จะมีหลักฐานก่อนแล้วจับ แทนที่มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่านะ กลายเป็นว่าตั้งข้อหารุนแรงเพียงแต่สงสัยเรียนอยากจะพูดหน่อยนะว่า ไอ้เพียงแต่สงสัยแล้วตั้งข้อหารุนแรงนี่เรียนพูดถึง ระบอบอำมาตย์เครือข่ายระบอบอำมาตย์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม เพียงแต่คุณสงสัยแล้วคุณตั้งข้อหารุนแรง เหมือนผังล้มเจ้าไง ผังล้มเจ้าเนี่ยมันล้มไปแล้ว แต่ว่าคนที่ถูกกระทำเพราะผังล้มเจ้าเนี่ยมากมาย คุณรับผิดชอบไหม เมื่อคุณไม่รับผิดชอบเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือน ต่อ ชื่อเสียงของกระบวนการยุติธรรมไทยด้วย นะดิฉันอยากจะเรียนไว้เรื่องผังล้มเจ้าเป็นกรณี ขณะนี้ปัญหาก็คือว่าผู้ถูกกระทำทั้งหลาย และแม้กระทั่งพวกหนึ่งหนึ่งสองด้วย ถูกตั้งข้อหารุนแรง เพื่อที่จะไม่ให้ประกันตัว แล้วเป็นหน้าที่ของผู้ถูกกล่าวหา ต้องพยายามพิสูจน์ความผิด มันไม่มีหรอก ที่ไหนในโลกนี้ นี่เป็นเรื่องของยุคเผด็จการและความล้าหลังดังที่ท่านได้พูดตอนที่ มีการแถลงข่าวว่าหรือจะต้องพิสูจน์ในการลุยไฟ หรือไปใช้กฎหมายตราสามดวงหรือจะใช้ ตอกขมับ บีบขมับ ตอกเล็บ เพื่อให้สารภาพเช่นนั้นหรือเหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นกับฝาแฝด ที่ประชาชนบอกว่า ประชาชนบอกว่านี่มันผิดตัวนะ ผิดตัวนะ ปรากฏว่า เมื่อไปพูดในชั้นศาล ศาลไม่ได้รับฟังเพราะถือว่าการที่ไปลงลายมือชื่อเป็นการยอมรับตัวไปเรียบร้อยแล้ว คงไม่เข้าใจหรอกว่ากระบวนการยุติธรรมนั้น มันต้องยุติธรรมตั้งแต่ ขั้นที่หนึ่งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าถ้ามันเริ่มต้นผิดมันก็ไปผิด แม้ว่าศาลจะอยู่ในฐานะว่าต้องเป็นศาลสถิตความยุติธรรม แต่ถ้ามันเริ่มต้นผิดข้อมูลผิด มันก็ทำให้ ปลายทางผิดไปด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่า กระบวนการยุติธรรมนั้นคุณต้องทำให้ถูกต้องตั้งแต่นับหนึ่ง ไม่ใช่บอกว่าไม่เป็นไรส่งไปเถอะเดี๋ยวศาลไปตัดสินเอง นี่จึงเป็นปัญหา ของสังคมไทยทั้งหมด ปัญหาของ อ่าของอากงนั้นนะคะ มันเป็นปัญหาที่อากงต้องพิสูจน์ให้ได้ ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ส่ง ไม่ใช่เป็นเรื่องที่บอกว่าจะต้องหาหลักฐานให้ได้ว่าเขาส่งจริงจึงจะทำให้เขาผิด เน้นว่านี่มันไม่รู้ว่าผิดไอ้อะไรอะข้อ ในกติกาต่างประเทศหลายข้อของประชาคมโลกแน่นอน เมื่อย้อนกลับมาในรายละเอียดของเรื่องราวของอากงนั้น จึงเป็นการสะท้อนกระบวนการทั้งหมดว่ามันมีปัญหา เราจึงมีข้อเสนอว่ากระบวนการยุติธรรมไทยต้องทบทวนทั้งหมด ในเชิงหลักการ ปัญหาของอากงนั้นมันสะเทือนหัวใจคนชั้นกลาง เพราะคนชั้นกลางนั้น ถูกกระทบกระเทือนในปัญหาสิทธิเสรีภาพ คนชั้นกลางไม่ได้สนใจปัญหาเศรษฐกิจเพราะเขา มีชีวิตที่ดีพอใช้ คนชั้นกลางไม่ได้สนใจปัญหาความเสมอภาคเพราะคิดว่าก็ตัวเองมีโอกาส ไม่ได้เสียอะไร แต่คนชั้นกลางลืมไปว่าไอ้คำว่าเสมอภาคนี้แหละจึงทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่า คนรากหญ้า แน่นอน มันมีปัญหาทั้งโอกาสทั้งความเหลื่อมล้ำความเสมอภาคจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งแม้กระทั่งคนสามจังหวัดชายแดนคนที่ถูกกระทำ แต่คนชั้นกลางเนี่ย จะมาร่วมในประเด็นนี้มาก เพราะกระทบกระทบกระเทือนเสรีภาพ ดังที่เป็นคำพูดว่า คนชั้นล่าง บอกว่าหิวต้องการขนมปัง แต่คนชั้นกลางบอกว่า ต้องการการพูดจึงมีคำเปรียบเทียบ ว่า มีคนในประเทศ เผด็จการชนชั้นกรรมาชีพ หรือ เป็นประเทศที่ปกครองด้วยพรรคคอมมิวนิสต์ มาพบกับอีกประเทศหนึ่ง นะฮะ เขาบอกว่า ในประเทศ ที่ล้าหลัง ในประเทศที่ล้าหลังเนี่ย ในประเทศที่ล้าหลัง แล้วประชาชนยากจน เขาบอกว่า พวกเขาเป็นนกที่ต้องการอาหาร นะฮะต้องการอาหาร อีกประเทศหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาถูกจำกัดเสรีภาพ เขาอยากจะเป็นนกที่ร้องเพลงได้ ไม่ใช่ถูกห้ามไม่ให้ร้องเพลง เห็นไหมคะ หรือ คนหนึ่งต้องการขนมปังประชาชนในประเทศที่ยากจน คนยากจนต้องการขนมปังหรือในประเทศเดียวกันนั่นแหละ คนยากจนต้องการขนมปังแต่คนชั้นกลางต้องการเสรีภาพในการพูดในการเขียน ดังนั้นเรื่องของอากง จึงไม่ใช่เรื่องของคนเสื้อแดงซะทีเดียวดังที่เดนได้บอก มันเป็นเรื่องของปัญหาของประชาชนทั้งประเทศ นี่จึงเป็นเรื่องที่ ถ้าเรามองแล้ว เราควรจะดีใจว่าปัญหาของอากงนั้น นะเราไม่ได้ดีใจแน่นอนเราต้องเสียใจที่อากงต้อง เสียสละชีวิตแต่ว่า เรามองอย่างเป็นยุทธศาสตร์ไม่ใช่มองที่อากงคนเดียวอากงคือใคร อากงก็คือประชาชนธรรมดาคนหนึ่งคนหนึ่ง แล้วร้องหาความเป็นธรรม ในการถูกข้อหารุนแรง ในขณะที่อากงเนี่ยป่วยหนัก พอสมควร แต่ไม่ได้รับฟัง ป่วยเป็นมะเร็งอ่ะ โดยโดยโดยธรรมดาเนี่ยเป็นระยะอาจจะระยะต้นๆก็ไม่ได้แสดงออกมากมาย ไม่ได้แสดงออกมากมาย แต่ถามว่าคนเป็นมะเร็งคิดอ่านจะมาทำอะไรแบบนี้หรือ นะฮะนี่เป็นตรรกะง่ายๆธรรมดา เพราะนั้นเรื่องของอากงเนี่ย มันแสดงออกรุนแรงก็เพราะเขาเป็นคนธรรมดา เป็นคนป่วย ถูกข้อหารุนแรงมาก และยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ต่อศาล ว่า เขาไม่ใช่คนที่มาทำตรงข้ามนะแทนที่จะผู้กล่าวหาจะพิสูจน์ว่าอากงทำหรือเปล่า อากงมีหน้าที่ต้องบอกว่า เขาไม่ได้ทำและไม่ได้รับการประกันตัวเพื่อไปต่อสู้คดี เพราะประเด็นของอากงนั้นเรื่องของอีมี่เนี่ย ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงอยู่เดนก็เคยรู้เรื่องของอีมี่โทรศัพท์ ว่าเป็นอีมี่ของอากงนั่นน่ะเรื่องอีมี่เนี่ยมันเป็นเรื่องเทคโนโลยีซึ่ง มันไม่อาจที่จะ บอกได้เหมือนกับ ลายนิ้วมือคนหรือ ดี เอ็น เอ คนว่าเป็นเรื่องของคนนี้เพราะมันเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีที่เป็นสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก นะแล้ว ไม่สามารถที่จะไปผูกขาดบอกว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอากง ที่ว่าเป็นผู้เป็นเครื่องนี้ก็บอกไม่ได้ เป็นคนนี้ทำยิ่งบอกไม่ได้ใหญ่เลย แต่ว่ากลายเป็นว่า ต้องเป็นผู้พิสูจน์ เมื่อต้องเป็นพิสูจน์ว่าถูกผิด ก็ อาจจะมีความอ่อนด้อยที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ขนาดฝาแฝด ยัง ยังต้องติดคุกเลย บอกว่านี่ฝาแฝด ก็ยังติดคุกเลยเพราะฉะนั้นในเรื่อง ของอากงมันจึงสะท้อนเรื่องราวของกระบวนการยุติธรรมทั้งแถวเลย ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมันสะท้อนวิธีคิดที่ล้าหลัง ครึ่งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดในเชิงทฤษฎีด้วยและข้อเสนอต่อรัฐบาลค่ะ